เจ็ด กันยายน หกสี่ ช่วงบ่าย ม สี่สิบ ไม่ได้รับสิทธิ์เฉพาะกลุ่มนี้ทำแบบนี้มีโอกาสได้เงิน ห้าพัน บาทและ หนึ่งหมื่น บาท มีหลายๆท่านหลายๆท่านนะครับที่มาปรึกษาผมหลังจากที่ได้ดูคลิปของวันที่ เจ็ด กันยายน หกสี่ ในช่วงเช้าที่ผมได้จัดทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ช่วงบ่ายครับมีการอัปเดตนิดหน่อยเนื่องจากไม่ใช่เฉพาะของการประชุมครม.นะครับ ตอนนี้เนี่ยประชุมครม.ในช่วงบ่ายก็เขาก็จะกำลังประชุมกันอยู่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอสรุปในเรื่องนั้นอีกทีนึง แต่ส่วนเรื่องนี้ครับเรื่องสำคัญมากสำหรับกลุ่ม ม สี่สิบ เฉพาะกลุ่มที่ผมพูดในคลิปนี้ คุณที่คุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์ครับ ให้คุณต้องทำแบบที่ผมจะบอกในคลิปนี้ครับ คุณจะมีโอกาสได้เงิน ห้าพัน บาทและ หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคุณขึ้นไม่ได้รับสิทธิ์ หลายๆท่านมีความกังวลและมาสอบถามผมเยอะมาก ไม่ว่าจะทางในไลน์ครับ มาเป็นหลายๆโหหลายๆวันนี้นะฮะ ก็รวมๆกันเป็นพันคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในท็อปในคอมเมนต์แต่ละคลิปเนี่ยหลายพันคนแน่นอนอยู่แล้วครับ มาเยอะมากครับผมพูดคลิปนี้คลิปเดียวเลย เพื่อจะให้คุณได้เคลียร์นะครับ ไม่ต้องตอบทุกคนนะครับ ตอบทีเดียวทุกคนไปในคลิปนี้เลยครับ ทีนี้ครับกลุ่มไหนครับที่จะ ตรวจไม่ได้รับสิทธิ์ต้องทำการทำแบบคลิปนี้นะครับ ก็คือเอามาดูกันครับ หลักๆแล้วเนี่ยการปิดล็อกดาวน์ครับเราจะมี ยี่สิบเก้า จังหวัดครับ ก็คือ หนึ่ง ก็คือ สิบ จังหวัด ก็คือมีกรุงเทพ นครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ และก็สมุทรสาคร รอบสองก็คือมีฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา รอบสามก็คือมีกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และก็อ่างทองครับ อ่าทีนี้ครับเรามาดูครับ เฉพาะกลุ่มนี้ที่ผมจะบอกนะครับ คุณฟังให้ดี คุณต้องไปทำสิ่งนี้ถึงจะได้เงินนะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่ม สาม จังหวัด ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา ที่สมัคร ม สี่สิบ ใน วันที่นะ หนึ่งถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะ หกสี่ จริงๆผมพูดหลายคลิปแล้วนะครับ แต่หลายท่านก็ยังมีข้อสงสัยถามมาในเรื่องเดิม ผมก็ต้องพูดย้ำซ้ำให้เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่ง ใครที่ฟังเรื่องนี้แล้วก็ทบทวนกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ ใครที่อยู่ใน สาม จังหวัดนี้ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยาที่สมัครในวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม ยกตัวอย่างครับ คุณสมัครวันที่ ห้า สิงหาคม หก สิงหาคม เจ็ด สิงหาคม แปด สิงหาคม เก้า สิงหาคม ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ยี่สิบสี่ สิงหาคม นะ คุณต้องทำการ ตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งในเว็บไซต์ของทางประกันสังคมนะครับ ซึ่งตอนช่วงบ่ายนี้ครับ เขาจะทยอยนะครับ ใช้คำว่าทยอยนะ ทยอยอัปเดตข้อมูลของคนในกลุ่มนี้ครับ คนที่สมัครหนึ่งใน ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะ อ่า นี่คือกลุ่มนี้กลุ่มที่หนึ่ง มีกลุ่มหนึ่งครับที่เขาจะทยอยอัปเดตข้อมูลอีกคือกลุ่มนี้ กลุ่ม สิบหก จังหวัดนี้ครับ ก็มีกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และก็อ่างทองครับ ใน สิบหก จังหวัดนี้นะครับ ก็คือ สำคัญมากเลยนะครับ ก็จะใครที่สมัครในวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะฮะ หกสี่ ใครสมัครในช่วงเวลานี้นะครับ สี่ถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม หกสี่ นะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่ม สิบหก จังหวัดนี้นะฮะ ไม่ว่าคุณจะสมัครวันที่ สี่ สิงหา เจ็ด สิงหา เก้า สิงหา สิบเอ็ด สิงหา สิบห้า สิงหา ยี่สิบ สิงหา ยี่สิบสาม สิงหา ยี่สิบสี่ สิงหานะครับ ให้คุณทำการตรวจสอบสิทธิที่เว็บไซต์ประกันสังคม ถ้าไม่รู้ว่าตรวจสอบยังไง ฟังคลิปหลังวิดีโอนี้ได้ ดูคลิปนี้ให้จบ หลังวิดีโอนี้จะมีคลิปแนะนำให้คุณไปดูวิธีการตรวจสอบสิทธิ์ และไปดูคลิปนั้น แล้วก็ทำตามคลิปนั้นได้เลยครับ ทำไมข้อมูลของคุณถึงจะมาในวันนี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยทางประกันสังคมเขาบอกแล้วว่าตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะฮะ ตอนแรกเขาก็บอกว่า เจ็ด กันยายนนะครับ แต่ตอนนี้อัปเดตล่าสุดคือ เจ็ด กันยายนช่วงบ่ายเป็นต้นไปนะครับช่วงบ่ายเป็นต้นไปเขาจะทำการค่อยๆทยอยเอาข้อมูลของคนสมัครในสองที่ผมบอกในรอบในสามจังหวัดกับสิบหกจังหวัดนี้ที่สมัครสามจังหวัดที่สมัครในหนึ่งถึงยี่สิบสี่สิงหาแล้วก็สิบหกจังหวัดที่สมัครในสี่ถึงยี่สิบสี่สิงหาเขาจะรวบรวมกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ย ค่อยๆทยอยประกาศผลทีละคนประกาศทีละคนประกาศทีละคนประกาศทีละคน ดังนั้น การที่คุณเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในช่วงบ่ายนี้ไม่แน่ว่าจะเป็นตัวคุณครับที่ได้รู้ผลว่าได้หรือไม่ได้สิทธิ์นะ ทีนี้ก็จะมีคำถามของคุณมาหาผมใช่ไหมครับว่าเอาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าข้อมูลประกาศผลแบบแท้จริงแล้วอ่าเดี๋ยวผม บอกไว้ให้ดูนี่เป็นเคล็ดลับ เทคนิคนะครับที่วิธีการดูที่ผมบอกไว้หลายคลิปแล้วแต่จะมาย้ำเอาสรุปชัดๆในคลิปนี้อีกทีครับ คุณสังเกตตรงนี้ไหมครับ สังเกตเห็นคำว่าอันนี้คือหน้าจอคนได้รับสิทธิ์จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่าคุณจะได้รับสิทธิ์แบบนี้อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวคุณดูหลังวิดีโอนี้ได้ผมมีคลิปที่รวบรวมไว้ครับใครมีเก้าข้อได้เงินแน่นอนนะครับได้เงินชัวร์แน่เดี๋ยวไปดูหลังวิดีโอนี้ได้แต่อันนี้เดี๋ยวดูประเด็นนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือประเด็นนี้ครับก็คือเวลาคุณตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ครับเขาจะขึ้นแบบนี้ ได้รับสิทธิ์แล้วก็ขอให้ท่านไปเปิดพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนไปผูกนะครับแล้วก็ คุณสังเกตไหมว่าข้อมูลณวันที่สิบแปดสิงหาคมหกสี่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเขียนว่า ได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับแล้วเป็นข้อมูลณวันที่ สิบแปดสิงหาคมหกสี่ นะฮะแสดงว่าข้อมูลของคุณนะฮะในกลุ่มของคุณเนี่ย ยังไม่ประกาศผลนะฮะอ่ะผมจะเขียนนะ คือ เอาง่ายๆนะครับ คือวันสุดท้ายของการสมัครเนี่ยคือวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมหกสี่นะครับผมจะสรุปเอาให้ง่ายๆเลยนะ ถ้าเกิดก่อนอันนี้คือก่อนนะก่อนยี่สิบสี่กับหลังยี่สิบสี่ ก็คือยี่สิบสามเป็นต้นไปนะครับ อ่าเอาเป็นว่าตรงฝั่งนี้คือก่อนยี่สิบสี่คือยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ดอะไรเป็นต้นไปอันนี้หลังคือยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดสิงหาเป็นต้นไปนะครับ แล้วตัวเลขตัวนี้นะครับถ้าขึ้นนะก่อนอย่างนี้สิบแปดสิงหาคมเนี่ยคือ ยัง ไม่ ประกาศผล อันนี้คือพูดเฉพาะในกลุ่มที่ผมพูดในคลิปนี้นะ แล้วก็หลัง ถ้าเกิดเป็นหลังนะ ก็คือ ประกาศ ประกาศ ผลแล้ว อ่า ยังไงครับ ยกตัวอย่าง สมมติว่าถ้าตรงนี้ขึ้น สิบแปด สิงหาคม หกสี่ อย่างนี้คือยังไม่ประกาศผลนะครับ ตอนในกรณีที่คุณขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะ แต่อันนี้ผมยกตัวอย่างในกลุ่มเก่า อันนี้คือกลุ่มเก่าที่เขาได้รับสิทธิ์แล้ว ในกลุ่มของ สิบ จังหวัดนะครับ ที่สมัครใน สามสิบเอ็ด กรกฎาคมแล้วจ่ายเงินไปใน สิบ สิงหา อันนี้คือกลุ่มเก่านะ แต่อันนี้คือกลุ่มใหม่นะครับ อ่า ถ้าเกิดก่อนคือยังไม่สรุป แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็น เปลี่ยนใหม่เป็นวันที่ อาจจะ ยี่สิบห้า สิงหานะครับ ยี่สิบหก สิงหา หนึ่งกัน หนึ่ง กันยานะครับ สามสิบ สิงหา หรือว่าจะเป็น เจ็ด กันยายนวันนี้ หรือว่า สิบ กันยายน สิบห้า กันยายนนะฮะ ตรงนี้ถ้าเป็นตรงส่วนนี้นะครับ หมายความว่าประกาศผลแล้ว ถ้าคุณได้รับสิทธิ์ ผมยินดีด้วยครับ เตรียมรับเงิน ห้าพัน บาท และ หนึ่งหมื่น บาทได้เลยนะครับ สิบบวกสาม จังหวัดได้ หนึ่งหมื่น บาท สอง เดือน ได้ ห้าพัน บาท สอง เดือน สิบหก จังหวัดได้ ห้าพัน บาท หนึ่ง เดือน ก็คือได้ ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นหลังหลังวันแบบนี้นะครับ หลังประกาศก็คือเท่ากับประกาศผลแล้วนั่นเองครับ ดังนั้นครับ ก็เพ่งเล็งอย่างเดียวครับ จุดประสงค์อย่างเดียวที่คุณจะต้องสังเกตและดู คือข้อมูลตรงนี้ถ้าเป็นข้อมูลณวันที่ เจ็ด กันยายนวันนี้ที่ผมบอกให้คุณตรวจสอบสิทธิ์ ถ้าเกิดเป็นข้อมูลณวันที่ เจ็ด กันยายน หกสี่ ครับ แสดงว่าข้อมูลของคุณอัปเดตแล้ว พูดง่ายๆก็คือประกาศผลของคุณแล้วเรียบร้อย ถ้าได้รับสิทธิ์ก็คือผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนเตรียมรับเงิน เดี๋ยวรอประกาศวันรับเงินอีกที ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับสิทธิ์ไปทำให้คุณเริ่มทำการทบทวนสิทธิ์ได้เลยนะครับ วิธีการทบทวนสิทธิ์เนี่ยเดี๋ยวผมมีจัดทำคลิปเอาไว้ ก็สามารถติดตามชมได้นะครับ อ่าเอาประเด็นนี้ก่อนนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ตามรับชมมาตลอด ถ้าเกิดมีคำถามเพิ่มเติมพิมพ์เราสอบถามกันได้ตลอดนะครับ อันนี้คือมาแจ้งเรื่องสำคัญล่าสุดเร่งด่วนเพียงเท่านี้ก่อนครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบครับ อันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดของเวลานี้เลยนะครับ ผมรีบทำคลิปมาบอกทุกท่านก่อนเลยครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ